มาชวนคุณผู้ชมร่วมทำบุญกันนะคะ โดยทางสำนักงานจัดหารายได้ สภากาชาดไทยค่ะ ได้ร่วมกับกลุ่มนักเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนศึกษานารี รุ่นที่ 77 ชวนทำความดีส่งต่อพลังใจ ให้แก่ผู้ป่วยโรคมะเร็ง ผ่านกิจกรรมวิ่งการกุศล Bangkok Double Bridge Run for Red Cross 2025 ในวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม และชวนร่วมบริจาคแคมเปญบริจาค 77 บาท เพื่อโครงการพัฒนาศูนย์มะเร็งแบบบูรณาการ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทย ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ประเภทบัญชีกระแสรายวัน เลขที่บัญชีตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ 045-3-04655-8 ใบเสร็จสามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ